สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว DIY ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับช่อง TS DIY นะครับ วันนี้เอาตู้ Order สี่ Twin สิบห้า นิ้วนะครับ ไม้ยี่สิบ มิลนะครับ มาให้ชมกันนะครับ คลิปก่อนผมก็ทำเป็นตัว สิบแปด ให้ชมแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นดอกคู่นะครับ เป็นตู้ที่ทำงานเหมือนตู้ Order สี่ Order สี่ นะครับ ขนาดรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้หน้าตาก็จะไม่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ ทำแบบ ง่ายๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ โอเคนะครับ ไปดูขนาดกันเลยนะครับ ความกว้างของตู้ เก้าสิบหก เซนนะครับ ความลึก หกสิบสี่ นะครับ มันตู้ไม่ค่อยลึกมากนะครับ ความสูงนะครับ ตัวนี้ไม่รวมแผ่นด้านบนด้านล่างนะครับ สี่สิบหก นะครับ ถ้ารวมเลยก็ จะเป็น สี่สิบ เป็น ห้าสิบ พอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาด โอเคนะครับ ไปดูข้างในนะครับ ดูจากมุมบนก็แล้วกันนะครับ โอเค มีเพื่อนสงสัยว่าพี่ไม่กั้นห้องระหว่างดอกเลย หรือถ้าใครอยากกั้นก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผม ให้มันทำงานด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าสเปคดอกมัน มันสเปคเดียวกันอยู่แล้วนะครับ มันทำงานมันก็น่าจะไม่ได้กวนอะไรกันมากนะครับ แต่ถ้าสเปคดอกต่างกัน ถ้าอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย มันก็ควรจะแยก จะแยกห้องนะครับ แต่นี้ผมก็เลยไม่แยกนะครับ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ามันน่าจะดูค่อนข้างยากนะเดี๋ยวผม ผมจะเปลี่ยนตู้ให้มันเป็นสีสีขาวดีกว่านะครับเวลาผมดึงขนาดให้ดูมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเรามาดูตรง ระยะหน้าดอกไปจนถึงตรงนี้ก่อนนะครับ จากระยะตรงนี้นะครับ สามสิบหกเซนนะครับจากระยะตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับไม้ยี่สิบมิลนะครับจากระยะตรงนี้มาถึงตรงนี้ยี่สิบหกเซนนะครับ อ่าแล้วก็ความกว้างตรงนี้ภายในตู้เก้าสิบสองเซนนะครับ ความสูงภายในตู้ก็สี่สิบหกเซนนะครับ อ่านะครับตรงนี้จะสูงแค่สี่สิบหกเซนนะครับ โอเคเราก็จะมา ดูขนาดว่า เราก็จะลบไปเหมือนเดิมนะครับ เปิดตัวไหนก็ลบตัวนั้นไปเลยนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับ ความสูงตัวนี้ก็สี่สิบหกเซนนะครับ ความกว้างก็จะเท่ากับแผ่นดอกเลยนะครับนะครับ แผ่นสองชิ้นนี้มันจะเท่ากันนะครับ แค่ตัวนี้ไม่ได้เจาะรูตัวนี้เจาะรูเฉยๆนะครับ โอเคนะมาดูตัว ที่เราจะเป็นโครงด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไม่รู้มันหายไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูข้างเดียวก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มัน มันเท่ากันนะครับตัวนี้เราจะตัดทั้งหมดสองชุดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม้หน้ากว้างสามเซนนะครับ ยาวสี่สิบหกนะครับก็จะตัดทั้งหมดสองชิ้นตรงนี้นะครับ สองชิ้นตรงนี้ก็จะยิงในลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งเอาวางเป็นระนาบไปอย่างนี้แล้วตัวหนึ่งมาตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราเราก็จะทำทั้งหมดสองชุดนะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับอันหนึ่ง จากนั้นมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้จะตัดทั้งหมดสี่ชุดนะครับก็จะมีนี่ครับสี่ชุดตรงนี้นะครับ มาดูขนาดนะครับ ความกว้างก็เหมือนเดิมนะครับ สามเส้นนะครับ ต่างกันที่ความยาวเท่านั้นนะครับความยาวตัวนี้ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็จะมีตรงตรงนี้ก็จะวางเป็นแนวนอนเหมือนตัวนี้นะครับระนาบเหมือนตัวนี้ อ่าก็จะยิงใส่ในลักษณะนี้เลยนะครับ อ่าจากนั้นมาดูตัวตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะ สามประมาณสามเซนเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะ ตัดยาวสี่สิบหกนะครับ เข้ากับความสูงตู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สิบเซนนะครับก็จะตัดความสูงสี่สิบหกนะครับเท่ากับตู้นะครับ โอเคนะครับ ผมลบออกเลยนะครับ เราจะได้ไปดูอันต่อไปนะครับ เห็นไหมครับห้องด้านหลังมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้วผมก็ทำประมาณนี้แหละครับก็คล้ายๆกันนะครับ โอเคนะครับไปดูชุดหน้ากันนะครับ ชุดหน้าก็จะมีอกอันเดียวนะครับ แต่ตัว สิบแปด นิ้วจะมีอกอยู่สามตัวนะครับมาดูว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดเข้ากับตัวแผ่นหลังเมื่อกี้เลยนะครับสิบเซนนะครับ ความกว้างความยาวสี่สิบหกเซนนะครับ ตัวนี้ก็ความยาวสี่สิบหกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิบเซนนะครับ แต่ตัวนี้จะตัดเป็นมุมสี่สิบห้าองศานะครับทั้งหมดสองชิ้นก็จะประกบกันนะครับทีนี้เราก็หาจุดกลางของไม้นะครับยิงให้มันให้มันได้กลางที่สุดนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ลบออกเลยนะครับมาดูแผ่น สองฝั่งเนี่ยผมจะวัดให้ดูแค่อันเดียวนะครับฝั่งเดียวนะครับ มาดู ระยะตรงนี้นะครับผมให้ดูระยะตรงนี้ด้วยแล้วก็ระยะพอร์ตด้วยนะครับ นี่ครับระยะพอร์ต เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูแค่ฝั่งเดียวนะครับตัวช่วงพอร์ตอะไรต่างๆโอเคนะครับตัวนี้ก็ ตัดมาสี่สิบหกนะครับ สูง หรือความยาวสี่สิบหกนะครับ อ่า จากนั้นมุมนะครับ ตัวนี้ถ้าถ้าเอาเป็นมุมเลยนะครับ เดี๋ยวผม ลองวัดให้ดูนะครับ ถ้าตัดเข้ามาเป็นมุมก็ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับก็ ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ครึ่งหนึ่งของ สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็จะตัดประมาณครึ่งหนึ่งของ สี่สิบห้า องศานะครับมันอาจจะไม่เต็ม สี่สิบห้า นะครับตรงนี้มุมนี้นะครับ แต่ถ้าเอาแบบ บ้านๆสไตล์ TS DIY นะครับก็ อ่าเหมือนเดิมครับ มาเราได้ไม้เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้มาใช่ไหมครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เราตัดมาสี่สิบหกแล้วใช่ไหมครับเราให้เราวัดอีกมุมหนึ่งนะครับเข้ามา ศูนย์จุดแปด เซนนะครับ วัดครั้งนี้ ศูนย์จุดแปด เซนนะครับก็ ขีดเส้นตัดนะครับแล้วก็ทำการตั้งใบเลื่อยหรือหรือเพื่อนๆมีวิธีอะไรต่างๆก็ตั้งให้มันได้ตรงกับเส้นนี้ก็ทำการตัดได้เลยนะครับ ก็จะได้มุมองศาพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ องศามันน่าจะ ยี่สิบสองจุดห้า เท่ากันนะครับ เราก็เอาตามสไตล์ TS DIY เลยนะครับก็ เราก็จะวัดให้ดู แบบ ให้เห็นเลยนะครับว่ามันมันมีลักษณะยังไงนะครับ โอเคมันมันไม่ชนนะครับเดี๋ยวผมดึงใหม่ อ่าฝั่งนี้โอเค ทีนี้ก็วัดเข้ามา ศูนย์จุดแปด เซนเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดแปด เซนเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะตัดอยู่ที่ความกว้างของไม้ แปดจุดห้า เซนนะครับความสูง สี่สิบหก นะครับ ก็ทำการขีดเส้นตัดเหมือนกันนะครับก็จะได้มุมมันก็จะตัดมุมเท่ากันกับพวกพวกนี้นะครับแล้วก็ชุดนี้ด้วยมันจะตัดมุมเท่ากันเลย นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ สิบสี่ เซนนะครับก็จะตัดมุมนี้แค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็จะวัดเข้ามาประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนเหมือนกันนะครับ พอดีตัวนี้เราก็ตั้งใบเลื่อยทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัดได้เลย นะครับ ศูนย์จุดแปด เซนเหมือนกันนะครับ ตั้งใบเลื่อยทีเดียวก็ ก็ตัดได้หลายชิ้นนะครับมันจะมีแค่ตัวอกกลางเนี่ยที่ต้องตั้ง สิบห้า องศานะครับ โอเคนะครับ วัดให้ดูฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคผมยังไม่ลบออกนะครับ การเจาะดอกเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมผมเอาวัดการเจาะดอกให้ดูนะครับ การเจาะดอกเนี่ยผมจะให้ตรงนี้นะครับห่างจากขอบตู้นะครับ อยู่ที่ข้างละ ห้า ห้าจุดหนึ่ง เซนหรือว่าห้าเซนก็ได้นะครับให้มันห่างตรงนี้ ตรงกลางมันก็จะได้ระยะเองนะครับ แล้วก็ระยะช่วงบนนะครับ ระยะช่วงบนเนี่ยผมก็จะให้ห่างอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับหรือว่าห้าเซนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่ามันห่างเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วก็ ระยะห่างตรงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ ก็คือห้าสิบสี่นะครับ แล้วก็ ความกว้างของพอร์ตก็คือสิบเจ็ดเซนนะครับ แต่สิบเจ็ดเซนนี้มันก็จะมีตัวไม้ตัวนี้บังไว้อยู่นะครับก็จะหายไป สองเซนนะครับแต่มันก็ยังไม่ผลมีผลอะไรมากนะครับสำหรับตู้เบสนะครับ โอเคนะครับมาดูตัว ตัวค้ำพวกนี้ก่อนนะครับตัวค้ำพวกนี้ ตัวไม่ใช่ตัวค้ำนะครับตัว ตัว ยึดตะแกรงนะครับตัวนี้ มาดูตัวนี้จะตัดทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ชิ้นนะครับที่เป็นทรงนี้ ก็จะตัดเท่ากันนะครับเราแค่ พลิกไม้เอานะครับ โอเคนะครับ ตัดมาที่ยาว ยี่สิบ เซนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ สิบเจ็ด เซนนะครับ ขีดเส้น ตัดนะครับ ก็จะได้ทรงนี้ออกมานะครับ อ่า ความกว้างนะครับ ลืมไป ความกว้าง สาม เซนนะครับ พวกโครงเนี่ยจะ สาม เซนหมดเลยนะครับ โครงพวกนี้ เห็นไหมครับ สาม เซนนะครับ ผมวัดให้ดูชิ้นเดียวนะครับ อ่า แล้วก็ ชิ้นเล็กตัวนี้นะครับ ชิ้นเล็กตัวนี้ก็จะตัดทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ มาดูขนาดเท่าไหร่ ความยาว สิบสี่ เซนนะครับ ความกว้าง สาม เซนนะครับ ทุกช่องมันจะผมจะทิ้งช่องไฟไว้เท่ากันนะครับ ก็คือ สิบสี่ เซน มันก็จะพอดีกับตัวค้ำตรงนี้พอดีนะครับ โอเคนะครับ ไปต่อนะครับ ผมเอาโครงตัวนี้ออกเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือตัวนี้จะ ช่องไฟจะห่างอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะครับ ช่องไฟพวกนี้ จะห่างอยู่ที่ สิบสี่ เซนทั้งหมดนะครับ มาดูขนาดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะตัดทั้งหมด สี่ ชิ้นเหมือนกันนะครับ สี่ ชิ้นนะครับ มาดูว่าเราจะมีวิธีการตัดยังไงนะครับ แล้วก็ ตัดให้ได้ไม้หน้าที่มันกว้างที่สุดนะครับมาก็คือ ยี่สิบสอง เซนคูณ สิบเก้า เซนนะครับ ให้เพื่อนๆวัดจากจุดที่เราต้องการนี่ครับ เห็นไหมครับ จุดนี้วัดจากขอบตรงนี้นะครับ นี่ก็คือจุดที่เราต้องการนะครับ ให้เพื่อนๆวัดจากขอบ ฝั่งที่เราจะไม่ตัดนะครับ ก็คือวัดจากตรงนี้มานะครับ ห้า เซนนะครับ ขีดเส้นมาจนถึงตรงนี้ จุดนี้อยู่ที่ขีดเส้นมาจนถึง สิบเจ็ด เซนตรงนี้นะครับ จุดไว้นะครับ ขีดเส้นนะครับ ตัด แต่ตรงนี้ที่เหลือตรงนี้เราก็ตัดตรงมาเลยนะครับ ฝั่งนี้มันจะเหลือกว้าง สิบเจ็ด เซนนะครับ เห็นไหมครับ ตัดตรงมาเลย ตรงนี้ก็ตัดตรง ตัดเฉียงนะครับ จริงแล้วไม้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมปกตินะครับ ให้เอาขนาด อันดับแรกก็คือตัดมาที่กว้างที่สุดก็คือ ยี่สิบสอง เซนนะครับ ความลึก สิบเก้า นะครับ แล้วก็วัดจากขอบฝั่งนี้มาเป็นไกด์นะครับ ห้า เซน แล้วก็ขีดจากขอบตรงนี้มาถึงจุดที่เราต้องการก็คือ สิบเจ็ด เซนนะครับ แล้วก็ขีด ขีด แล้วก็ตัดนะครับ ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ถ้ามันไม้ ยี่สิบ มิลจริงๆ มันก็จะลงตัวพอดีนะครับ แต่ถ้ามีไม้ สิบเก้า มิลบ้าง สิบแปด มิลบ้าง เพื่อนๆก็ ลองไป คำนวณ ลดหย่อนดูนะครับว่ามันจะพอดีตรงช่วงไหนนะครับ โอเคนะครับ ขนาดโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ Order สี่ Twin สิบห้า ไม้ ยี่สิบ มิลนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมีแนวทางการตัดไม้ให้ด้วยท้ายคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบเครื่องเสียงได้ชมด้วยกันนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ติดตามผมก็ขอฝากติดตามช่อง TS DIY เราด้วยนะครับ เรามีทั้ง แฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ TS DIY เหมือนกันนะครับ ก็จะมี YouTube ด้วยนะครับ ผมก็จะลง คลิปไว้ทั้งสองทางเลยนะครับ เพื่อนๆสะดวกทางไหนก็ เข้าชมทางนั้นได้เลยนะครับ ผมอยากให้ให้ชมทาง YouTube นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ มีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตู้ สูตรไหนแบบไหนที่ ที่มันมันมันค่อนข้างยากผมก็จะไม่ได้ค่อยได้ทำให้ชมนะครับ หรือว่า ตู้บางตัวที่มัน อาจจะมีลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็จะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ ไปชมท้ายคลิปกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ